I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเคกันแฮนนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map Anime Defender นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวโทจินะครับ โทจิ โทจิตัวไหนก็คือตัวนี้นะครับ โทจิ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือโทจิหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามันเป็นโทจินะครับ โทจิอันนี้คือเป็นตัวมาใหม่นะครับ เป็นตัวมาใหม่ หาได้จากไหนก็คือหาได้จากตู้ summon นะครับ summon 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 อันนี้นะฮะ อันนี้ limited นี่ครับอ่าอันนี้เป็นเมเมกุมินะครับ มาอันนี้ผมก็สุ่มได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีของ อีโว นะครับ ยังไม่มีของ อี โว แต่วันนี้ผมจะมารีวิวโทจินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูยังไม่ อี โว กันนะครับ ยังไม่ อี โว ว่าอ่าการโจมตีเป็นยังไง damage เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น A ลบนะครับ A ลบ damage จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไปโอเคครับผม ก่อนอื่นก็วางก็จีก่อน แต่ผมผมชอบเรียกเป็นไอจังนะเออชอบเรียกเป็นเป็นไอจัง มาเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ วางได้เลย อืม โจมตีโหดอยู่นะ วงก็พอพอได้ วงพอได้ ผมบัฟไปบัฟบัฟไปแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมปาล์มเงินไปก่อน ปาล์มเงินไป บางทีผมก็ไม่รู้นะว่า ว่าตัวไหนมันคือตัวอะไร บางทีก็ฟังจากเขามา เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันคือโทจินะครับ เนี่ยตัวเนี้ย มันคือโทจิ โทจิ ต้องอัพให้ตัวเงินตันนะ ถึงจะพออัพ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัว ตัวมันมีมีอ่ามีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้อัพเงินไปก่อน อันนี้อันนี้คือเป็นขั้นที่ยังไม่ อีโว นะฮะ เป็นขั้นที่ยังไม่ อีโว ไปตีไป เดี๋ยวถ้าตัวก็จีตันก็เดี๋ยว น่าจะอัพตันได้มั้งโอเค โอเคโอเคมา ขั้นแรกก็ใช้เงินพันห้านะครับ ไปขั้นขั้นที่สองใช้เงินพันห้า แล้วก็ขั้นที่สามใช้เงินสองพันห้านะครับ damage อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสองนะฮะ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่ายัง โอเคเหมือนตีตัวเดียวไหม เหมือนมันตีตัวเดียวเลยโอเค ท่าที่สองนี่เหมือนตีทีทีละตัวนะ โอเคต่อไปครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย damage อยู่อยู่ที่เก้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ขั้นสามต่อไปขั้นที่สี่ damage อยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ โอเคอันนี้วงกว้างแล้ว อืม โอเค ท่าต่อไปถือว่าเป็นท่าที่ดีอยู่ เมื่อกี้มันตีทีละตัวเองอะ อืม โอเคครับขั้นต่อไปเป็นขั้นที่ห้า damage อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับใช้เงินอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะ โอเคแล้วก็ท่าต่อไป เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ damage จะอยู่ที่ สองพัน หกร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วก็ใช้เงิน ห้าพันแปดร้อย โอเคเปลี่ยนท่าใหม่ อืม มันยิงอะไรนะยิงโซ่เหรอ อยู่เหมือนกิลกาเมสเลย <laughs> คล้ายๆกิลกิลกาเมสเลยโอเค ต่อไป damage อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ใช้เงิน หกพันห้าร้อย ขั้นต่อไป damage อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับแล้วเปลี่ยนท่าใหม่ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย โอเคตีเป็น A A เป็น แอล อี แล้วนะฮะ ตีเป็น แอล อี อืม cooldown อยู่ที่ห้าที่ห้าวินะฮะวง อืมก็ถือเป็นตัวที่ดีนะ เออตีเป็น เอ โอ อี ผมชอบนะตัวไหนที่มันตีเป็น A เป็น เอ โอ อี ผมชอบ อืม โอเคอันนี้น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วแหละ ควง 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 อ่ะขั้นสุดท้าย damage ก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ น่า น่าจะขั้นสุดท้ายแหละ แล้วก็ cooldown ก็อยู่ที่ ห้า วินะฮะ แรงยี่สิบสี่ โอเค มาดูว่าใช่ที่ อ่า อัพขั้นสุดท้ายไหม ผมคิดว่าน่าจะขั้นสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวต่อไปเรา เราจะมาดูร่าง อีโว กันนะครับ ร่าง อีโว เหมือนท่ามัน มันไม่ค่อยมีอะไรนะ ท่าไม่ค่อยมีอะไร โอเค ขั้นสุดท้ายจริงๆนะครับ ขั้นสุดท้ายก็ damage อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ เจ็ด ใครยังไม่มีก็ไปสุ่มได้นะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดู อีโว กันนะผม ขั้น อีโว โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมา อีโว แล้วนะครับ ของที่ใช้ อีโว ก็จะเป็น อ่า จะเป็นมีดอันนี้นะครับ มีดอันนี้ ของ อีโว มันก็จะมีสีฟ้า เจ็ด อันนะครับ สีแดง เจ็ด อัน แล้วก็สีเหลือง สามสิบห้า อันนะครับ แล้วก็สีรุ้ง สอง อัน สีดำ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็สีชมพู สีม่วงนะ อ่า เจ็ด อันนะครับ แล้วก็จะได้ดาบมาเอาไว้ อีโว นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดู อีโว นะครับ อีโว กัน ตอนนี้ก็ตัวเขาจะ damage อยู่ที่ สองหนึ่งสี่ ครับ สองร้อยสิบสี่ A ลบนะครับ อันนี้เป็น A ลบนะ A ลบ มา เดี๋ยวเรามา อีโว กัน โอเค อีโว เลย ปัง จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สองหนึ่งสี่ ป่ะ จำไม่ได้ละ ตอนนี้จะเป็น จะเป็นสามร้อยนะครับ damage สามร้อย โอเค อีโว เรียบร้อย อีโว เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตัวจะเป็นตัวนี้อยู่เลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกัน อ่า ตัวเขาอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวนี้ป่ะ นี่ครับ ใช่ตัวนี้ป่ะวะ ตัวนี้ไหม ใช่ตัวนี้ป่ะ <laughs> งงแล้วเนี่ย สับสน อ๋อ ไม่ใช่ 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 อันนี้มันคาตาคุริ เอาตัว เออ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ ตัวที ตัวที โอเค ตัวนี้ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แอนิเมชันเป็นยังไงบ้าง ไป ไปดูกันเลย เลย อ๋อ ติด ติดคือ โอเคครับผม ก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยววางตัวเงินก่อน วางตัวเงิน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแอนิเมชันจะเป็นยังไงฮะ ตัวเงิน ผมไม่แน่ใจว่าการโจมตีอะไรมันจะเหมือน มันจะเหมือนตัวตัวแรกหรือเปล่านะ ตัวที่ยังไม่ได้อีโวอ่ะ เดี๋ยวฟาร์มเงินไปก่อน ฟาร์มเงินไปก่อน มาฟาร์มเงินอีกทีหนึ่ง ฟาร์มฟาร์ม โอเคต่อไปเราก็วางโทจิ โทจิโทจิ เดี๋ยวเมงูมิถ้าผมได้ของทำแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูแล้วกัน ผมมาถึงก็ตีทีละตัวเลยเหรอ โอ้โห โอเค ขั้นต่อไปครับ damage หกร้อยแล้วก็ใช้เงินพันห้านะครับ damage ต่อไปพันหนึ่งพันเจ็ดสิบนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับใช้เงินสองพันห้า โอเคอันนี้ยังดีหน่อย โอ้มาขั้นแรกก็ตีทีละตัวเลย จะดีไหมเนี่ยตัวมันเนี่ย นี่ขนาด อีโว เนี่ย โอเคครับขั้นต่อไปก็ใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เดี๋ยวรอเงินก่อน ตามเงินแป๊บหนึ่ง cooldown ก็ สี่จุดหนึ่ง ก็ไม่นานมากนะ พอสมควร พอสมควร กีต้องรีอัพเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันเข้าบ้าน เดี๋ยวมอนมันเข้าบ้าน โอเคฟาร์มเงินไปก่อน ก็ตีแทบจะไม่ต่างเลยนะกับตัวเมื่อกี้เนี่ยไอ้ ขั้นที่ยังยังไม่ได้อีโวอ่ะ อืมโจมตีแทบจะไม่ต่างกันเลย อัพตัวนี้ให้ได้หมื่นก่อนน่าจะพอแล้วมั้ง เหมือนเขายังไม่ได้ปรับไอ้นี่หรือเปล่าแบบว่าอ่าการการโจมตีอะ แอนิเมชัน โอเคหนึ่งหมื่นแล้วอ่ะมาดูค่าต่อไปครับสามพันห้านะ อัพไป โอเคก็ขั้นต่อไป ใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ rank จาก สี่จุดหนึ่ง เป็นเอ้ยไม่ใช่ cooldown จาก สี่จุดหนึ่ง เป็น สามจุดหก นะครับ อัพไปไปขั้นเป็นขั้นที่ห้านะฮะ ขั้นที่ห้า เดี๋ยวรอเงินก่อน รอเงินรอเงิน เดี๋ยวก็เปลี่ยนท่าใหม่ด้วยนะฮะ เปลี่ยนท่าใหม่ โอเค เหมือนเดิมเลย ท่าก็เหมือนเดิมเลย เนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลย โอเค ขั้นที่หกนะครับ ใช้เงิน ห้าพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ อ่า damage อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แรงก็เหมือนเดิม เอ้ย cooldown เหมือนเดิม โอเค อ่ะ ขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ damage จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตีจากสาม cooldown จาก สามจุดหก เป็น เจ็ดจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดสอง น่าจะเป็น A T L E อย่าบอกนะว่าเป็นท่าเป็นท่าเดิม ไอ้ท่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ T L A ไอ้ไอ้ท่าที่บอกว่ามันเหมือนที่ผมบอกมันเหมือนกิลกับแมสอะใช่ไหมอ๋อวงมันกว้างขึ้น เออเหมือนเลยใช่โอเคอ่ะขั้นต่อไปขั้นที่แปด damage จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ cooldown ก็ลดลงมาเหลือ หกจุดแปด แล้วก็ใช้ใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับ อ่าขั้นต่อไปใช้อ่า damage อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ cooldown ลดลงมาเหลือ ห้า ห้าจุดสี่ แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่มาดูมาดูท่าใหม่ดิ ท่าใหม่จะเป็นยังไงอ๋อ มันจะงัดไอ้นี่ขึ้นมา งัดไอ้ของไอ้แล้ว งัดพวกดินพวกอะไรจากพื้นขึ้นมาฟาด โอเค โอเค อ่ะ ขั้นต่อไปก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ จะเป็น สี่พันห้าร้อย แล้วก็ใช้เงิน เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ขั้นต่อไป damage สี่พันแปดร้อย ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ โอเค ชัดและท่าเดิมเลย ท่าเดิม อันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วแหละ ผมว่า อืมโอเค ผมมองมันก็ไม่ไม่ได้แตกต่างเลย แต่ถามว่าตัวมันดีไหมก็ก็ดีนะเออตัวก็ดีเพราะว่ามันก็ตีแรงขึ้น เมื่อกี้ได้ไม่เท่าไหร่ครับจำไม่ได้แล้ว ก็หลักพันแหละ หลักพัน โอเคก็ยังไงก็จบแต่เพียงเท่านี้ โอเค ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่อ้อแล้วก็อย่าลืมผม อ่า อันนี้ อันนี้คือโค้ดใหม่นะครับ โค้ด โค้ดใหม่ โค้ดสั้นๆเลยใช้แค่สามตัว โค้ด โค้ดแค่พิมพ์แค่สามตัว จะได้เพชรอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เยอะมาก
ไอ้แม่เหี้ยรู้แล้ว
ๆ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้ โอเค ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย